สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้องแทนนะคะน้องแทนลูกหน้าจอยนะคะงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายเพิ่นบอก95เลขออก59นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นไปซื้อสารกับปูขาวบอกเป็นโตนะคะบ่ได้จับปิงปองนะคะ บอกเป็นโต3โตหางเดียวโคโลนะคะ จะเป็นโตได้ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งเลขเบิ่ง งัวหน่อยพี่น้อง งัวเพิ่นออกลูก โอ้ได้งัวหน่อยงัวหน่อยกินนม เพิ่นอยู่หน้าเด้อพี่น้องโอ้บรรยากาศดีดีนะคะหน้าน่าจอยมิตาไฮมันไฮอ้อยนะคะ งวดที่ผ่านมานี่น้องแท่นบอกอันคลิปแรกมัน27นอนออกเล่าคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นบอก95มันเลยออก59นะคะ หาข้อมูลบ่เจออย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้อง FC เพิ่นกับฝาก ค่ากับข้าวมาให้น้าจอยอยู่ดอก มันหน่อยหน่อยคนอ่านจังหน่อย ยายลุงคุณยายลุง200พ่อยอดวอน200ป้านางโคราช200 FC โทรมาบอกเพิ่นก็บ่ได้บอกซื้อเพิ่นฟ้าวว่างเลยกับ FC ไม่ออกนาม1,000เป็นเงิน1,600เด้อค่ะ
ครับครับก่อนครับก่อนครับ
ถึงมือแล้วนะคะ 1,600ครับ
ลูกเคยครับก่อนเร็ว
ครับ
อาจารย์แท้
<laughs> ครับ
เอ้ย
ยิ้มไปเฉยมาแบ่งกันเด้อ มาแบ่งกับแม่เฒ่าเด้อ
มาแบ่งแม่เฒ่าเด้อนี่
แม่เฒ่าสิเอาไปรักษาเร็ว
มันว่าแม่ดองไปแล้วมันว่า
แม่ดองไปแล้วเด้อ <laughs> แม่ดองโอ้ย
แม่ดองไปแล้วมันว่า
จากหอดแม่
แม่ดอง
จักคนแม่ดองโอ้ยลูกเคยข่อยธรรมดาเนี่ย
ดอง
มันว่าแม่ดองขี่รถไปแล้วมันว่า
อ๋อตอนที่เมื่อคอยขี่รถผ่านนะ
แม่แม่ดองไปแล้วมันว่า
จำได้
แม่ดองไปใช้แม่ดองมานี้
แม่ดองมาถาอาจารย์แท่นอยู่หน้าเลย
แม่ดองมาท้า
FC ทั้งโทรมาทั้งเบาทั้งหัวได้แอดฝากตังค์ให้อาจารย์แทนหน่อย
ดองก็มาถามลูกเคยเลยเนาะ
<laughs> อาจารย์แทนยังได้กินขนมเนาะ
อย่าทำ
ได้ยินข่าวว่า เพิ่นแอวไปไสก่อนน่ะ
ไปอันหาปูขาว
เอ้าปกติเพิ่นจะไปวันพระบ่แม่นบ่
แม่นงวดนี้เราแอวไปเอง
เอ้า
เอาบ่แม่นเรารู้สิว่าเฮาสิมาไหมจ๊ะ
ไปมื้อใดนะจอย
ไปเมื่อเช้านี่
เอาแม
น่ะ แม่ตีมันจะว่าตีแม่เจ้าของมันลูกเคยข่อย
่ เต็มๆเลย บ่แม่นบ่ให้แม่เว้าติ
ไม่ได้
ให้
บ่ได้ตังค์นี่
แม่จอยเว้าให้ FC ฟังนำแน่แม่โกงเอ้ยมาเอาไปให้แน่นี่
มาขายอยู่นี่
เพิ่นขา
เอาลูกเคยเขาไปเก็บเลย
เพิ่นบ่ให้แม่เว้าไหม ทั้งตีทั้งยันอยู่
บักลาไหม
ให้แม่จอยเว้าให้ FC ฟังนำแน่น้องแท่นไปหาปู่ขาวน้องแท่นเฮ็ดจังใด
บักลาได้ตัวใด
สวัสดีครับ
เพิ่นบ่ให้เว้า
ไป บ่ให้เว้า
แล้วบักลาไปเอาบักแดงหน่อย
เพิ่น
ซื้อ
แอวกิน
เฮาไป
นมเร็วไปซื้อนมให้ไปซื้อ
น้ำแดงบ่ได้จอย
ฮะ
นมให้ดองกินได้ให้เฒ่ากินเลยลูกไป
เพิ่นแอวกินน้ำแดงบ่
กินเลยขึ้นไปทั้งหันกินเลยจักน้ำแดงไผจักน้ำแดงเก้าน้ำแดงไม่กินอย่างเดียว
แม
ฟาดเลยบอก
่
ลูกเคยข่อย
บ่มีหมดบ่ล่ะ
<laughs> บ่มี
น้ำแดงอยู่หน้าปู่ขาวน่ะ
ลูกเคย
โอ้ยกูมารอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
แล้ว บัดนี้อัน เลยว่าอันโอ้ยแทนหาเงินปัวอันตาอ้ายมึงไง <laughs>
เออว่าสิถามอยู่เพิ่นเป็นจังได๋ไข้ไป
เอออ้ายเพิ่นเป็นหยัง
บ่ตามันก็บวม
อืมจ้ะ
ก็ไข้ลดจักหน่อยแต่ว่าห่างหายมันเป็นเรียนแหม
อืมใกล้ปิดเทอมแล้วล่ะ
เขาว่าเป็นโซเดียม
จะไปหาหมอ
ขาด
อืม
บ่
โซเดียมอยู่ในไตอีหยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ถ้ากินยาเบิ่งแล้วตามันบ่บวมหมอสิเขียนใบให้ไปห้วยเม็กห้วยเม็กก็สิส่งกาฬสินธุ์เลย
อืม
ว่ามันบ่ยามันบ่มีอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวกินยาลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่ามันเป็นเด็กน้อยอยู่ ค่าไตมันต่ำแหม
อื
อืม
มอืมอืมอืม แล้วน้องแท่นไปหาปูขาวไปสื่อสารกับปูขาวให้ตัวใดนะจอย
ได้สะตได้สามตัวได้เองวันนี้
เอาคือเป็นตะมันแต่บัดนี้
ลูกเคยข่อยติ จะเอาเงินจับเงินแสนแต่บ่ลูกเคยเอ้ย
<laughs> จับเงินแสน
สามตัวหางเดียวบ่อาจารย์
แม่นครับ
งวดนี้จะให้ FC รวยแมันบ่
เนา
อาจารย์แท่นครับให้ FC รวยสามตัวเลยแมันบ่ลูกรวยยกช่องเลยแมันบ่
ครับ
โอ้ย ผู้เพิ่นบ่ทันถือนำยายนนทิยาก็บ่ถือได้เก้าหาเขาจ่ายเครื่องเดียวบ่ได้จักบาท อาจารย์ให้สามตัวเลยแมันบ่ค่ะ
ครับ
หลังดอกมองจากอะไร
เพิ่นบอกตัวใดนะจอยข่อยอยากรู้เรื่องเลขแล้วล่ะ
อ่า อ่านแล้วบอก147แล้วว่าสวัสดีครับ เลยว่าถามว่าเลขออกก็ได้อย่าขี่ตัวได้เลยว่าเฮ้ล่ะ
ค่ะ
อัน1147อันบัดนี้เลยว่าหาเงินรักษาอ้ายเด้เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่คือมาบอกตรงกันกับ
กับผู้สาวแต่เด้
ผู้สาวแล้วก็ตรงกันกับเลขพระอาจารย์เพิ่นเด้ อัน
ผู้สาวก็บอก17
แล้วเพิ่นบ่ได้จับปิงปองบ่น่ะ
บ่ค่ะ
เพิ่นบอกเป็นโตแต่ว่าบอกอยู่ตรงหน้าปูขาวเลย
แม่นขึ้นไปกินน้ำแดงก็บอกเลย
แม่ ขนลุกตัดก่อนเด้อบัดนี้
สวัสดีค่ะ
14 17แล้วก็47
ไปฮอดเพชรจังได
ตู้จ้าติตู้จ้าบ่ลูกลูก
<laughs>
อื
เคยข่อย
ม
ไปฮอดบ่
ให้สามโตให้รวยยกช่องเลยเด้ออาจารย์แทน
ฮอดบ่ส
ลูกสาวอันผู้สาวก็เป็นไข่น้องแทนเลย ไปโรงเรียนไปรับทุนมื้อเช้าไหมจ๊ะรับทุน
อันลูกชายใหญ่เป็นคนรวยบ่ได้ทุนนำเขาจ้าเจีย
<laughs> คนรวยเด้
<laughs> คนรวย
<laughs> อุ้ยแบบ
อ้าวพี่น้องน้องแท่นบอกเป็นโตสามโตหางเดียว147นะคะนนทิยาตัดใหาย 14
มันออกบ่ ออก
ออกปะ
17 47นะคะวงให้แล้วสามตัวก็รวยได้เนาะไม่จำเป็นต้องเอาหกตัวเนาะ
บ่ออกบ่
แม่นครับ
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คลิปแรกเพิ่นให้ตัวใดก่อน
ให้ ตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวเข้ามาตองวด
4 46
46เนาะเดี๋ยวเขาซื้อ49นะเนาะ
แม่นค่ะ
ซื้อเหล้าอันนี้47อ๋อ ให้โชคให้มาน
โอ้ยลูกเคยข่อย
สามตัวก็รวยได้เนาะอาจารย์แทนเนาะออกโต๊ดหรือตรงก็รวยได้เนาะ
เด้อพี่น้องเด้ อ เลขนะจอยน้องแทนไปจับปิงปอง147ถ้าออกมาเป็น 141747หนึ่งในนั้นก็คือมีเลขผู้สาวคนนำพี่น้อง17นั่นเลขผู้สาวคนนะ
เพิ่นคืออารมณ์ดีทำมัน แมน17ก็ตรงหลายอาจารย์กับ47เนี่ย
อัน เอาคักได้เด้อเด้อลูกเคยเอ้ยยายไปเท่าง่ายท้องเลยค่ะ
เอาลูก เราง่ายทอง
พอจะได้มา ฮะถึกบ่เอาออกตัวได้สิให้ชี้ให้ไปเท่าบังดูนี่เอา
เอาตัวใด
สี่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 
เอาชี้ดูมันจะออกตัวใด เอาชี้คักๆชี้เร็ว
สี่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 
เอาเร็วให้ไปเท่าบังดู
ออกตัวใดสี่แล้วสี่สี่
ใช้มันจะออกตัวใดลูก
สี่นี่
จานแท่นสี่ให้
จะออกตัวใด
ดู 3 ตัวมันจะออกตัวใด
เนี่ยออกตัวใดลูก แม่
โอเค ป้าได้ยินบ่โอเคคุณวะ
พี่น้อง โอเค 447พี่น้องพี่น้อง
เออ
ป๊าด
ไปได้อาจารย์แทนข่อยลูกเคยก็ได้พี่น้องเอ้ย
สิบ่ได้ตอดหน้าเดี๋ยวฮะ
ยายลงใช้ยายลี่จะได้ขายหน้าซื้อเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ขายดอกมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ซ้ำสิซื้อเลขเนี่ย
แม่น
พี่น้องเว่าเป็นสีสันบันเทิงเด้อค่ะ พิจารณานะคะน้องแท่น447นะคะ
จีเจเลย
ค่ะ
ได้ชี้เก็ดแล้ว
จีเจ
นะทั้งเว้าอีกว่าได้47 แล้ว
ได้ชีเจ็ดแล้วป้า ยังก่อลูกเคยได้ชีเจ็ดแล้วติแม่ลูกเคยข่อยคือว่าไปตาล
นะคะเพิ่นเขียนเพิ่นบอก147แล้วนนทิยาตัดให้14 17 47เพิ่น447นะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคิดดีๆก่อนลงทุนนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็ทาย
ก็มีผู้ใดรู้เนาะ
สวัสดีครับก่อน
ทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกหรือมันจะใกล้เคียงนะคะ
แม่น บางคนก็โทรมาหาแม่น้องดาแม่น้องดาทำไมลงคลิปเยอะจังแล้วไปซื้อยังไงโอ้มันก็เป็นหน้าที่แม่พี่น้องเอ้ย
เฮาลงตาม
มันเป็นหน้าที่นะ
บ่ลงก็บ่ได้เพราะว่าเฮาก็มีรายได้เฮาก็มีรายได้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ
หน้าที่ คัดเอาเอง
เขียนยังมาแล้ววะ
เฮาก็เบิ่งไปพี่น้องก็เบิ่งไปอันหลายสำนักพอสำนักได้ตรงกันเฮามักแล้วเฮาก็จัดเนาะเฮาบ่มักเฮาก็เลื่อนไปพี่น้องเอ้ย
แม่น ได้เฮ็ดแท้แม่นบ่อาจารย์
เฮ้ปะ
ลูกเคย
พยักหน้าพี่น้อง
โอเคโอ้
โอเคโอ้
ยนะโอเค
ก็เป็นตะม่วนแต่
มื้อนี้เพิ่นคือ
มื้อแรกออกเข้ามาม่วนอยู่พี่เป็นหยังโอเคว่าซั่น
เคยก็บอกโอเคเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็เว้าทั้งไทยทั้งลาวเด้นี่พี่น้อง สุดยอดอีหลีน้องแทนเนี่ย อันดองยังก็ผู้สาวเพิ่นก็เว้าทั้งไทยทั้งลาว
ผู้สาวกับไทยลาวผสมกันอยู่หั่นแหละสาวก็ได้
สาวลูกครึ่งไทยลาว มื้อนี้ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่ล่ะจ๊ะ
เออสิไปอยู่ค่ะตอนค่ำๆแม่น
บ่ค่อยมาถึงเวลาปานนี้คันมาค่ำต้องรอเจ้าเนาะเลยบ่อยากมา
แม่น
ทางยุงมันหลาย
แม่น
ปลูกอ้อยบ่เจ้าได้ปลูกอ้อยบ่
มื้อนี้กับ
บ่ได้ปลูกอ้อยปลูกแต่มัน
โอ้ยมันคือบ่เป็นราคาแท้นะจอย
เดี๋ยวเขาเจ้าก็กู้มันหมด
บาท 80นึง
หาปุ๋ยก็บ่ได้เนาะ
ว่าแต่อย่าหลุดบาทหนึ่งโอเคเลย
โอ้ยมันบ่ได้แม่
หาปุ๋ยก็บ่ได้ยังวะ
ปุ๋ยก็แพงค่าไถค่าน้ำมันก็แพง
เขาวันเขาอีเจ้าทอกไปนี่
ถอกแล้วเขาเจ้าถอกแล้ว
เอาเดือนหน้ามาเอาข้าวใหม่ติดองเจ้า
เดินน้ำบ่ได้เขาใหม่ตัวเอาดอง
มาสิชี้ให้
โอ้ย
อันบ้านข่อยเบิดได้เขาเจ้าเบิดเขาเจ้าเลยบ้านข่อย
ค่ะ
อาจารย์แทน
ยิ้มหวานเด้ออาจารย์ ลูกเคยข่อยเพิ่นนะพี่น้องเอ้
ให้ FC โชคดีนำเด้ออาจารย์แทนครับ
ย อาไซโยดูมันสิออกแต่ไซโยดู ดูด่าเอ้ยลูกเคยเอ้ย
สุดยอด เพิ่นว่าโอเคเนาะที่แรกนะเพิ่นว่าโอเคเนาะ
โอเค
คนใดยังมาหากัน
ได้ไกล
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณนะจอยหลายๆที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีน้ำเด้อให้ได้รวยยกช่องถูก 3โตตรงๆเด้ออาจารย์แท่นครับ
มีเฮเลย เนาะ ผู้สาวก็ให้3ผู้สาวให้371เนาะผู้บ่าวให้471โอ้
ใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียงกันอยู่เอาลูกของผู้สาวลูกของผู้บ่าวสิเขาพี่น้องเอ้ย
เราก็มาลุ้นน้ำกันพุ่นละ
อืม
วันที่16 ตุลาพุ่นละให้โชคให้มานให้
อืม
FC โชคดีกันแนวทางของน้องแทนนะคะ
อืม <laughs>